สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ช่องเหน่งรัฐการนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน ไฟท้ายนะครับ Jazz GE นะครับ 2009 นะครับผม ตัวนี้นะครับผม นะครับ มีรอยแตกแล้วก็ไฟเบรกนะครับ ไฟตอนเราเหยียบเบรกตรงเนี้ยมันขาดไปนะครับ ก็ไปเบิกศูนย์มาแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้ไปเบิกศูนย์มาแล้ว70 บาท 71 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามา ถอดกันนะครับ ครับผมก่อนที่ เราจะถอดไฟท้ายนะครับนี่ครับ เราจะแกะตรงนี้ก่อนนะครับ เอามืองัดก็ได้นะ ปกติ มืองัดเบาๆเนี่ยนะครับมืองัดเบาๆก็ออกแล้ว ไม่แนะนำให้ใช้ เป็นไขควงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับ ใช้มืองัดนิดเดียวก็ได้หรือว่าหาพลาสติกอะไรก็ได้งัดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ ถอดนะครับ เราก็จะไขน็อตนี่ครับ ตัวนี้1ตัว 2ตัวตัวนี้ครับข้างใน แล้วก็ตัวที่3อยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะถอดเราก็จะ ถอดกิ๊บสายไฟออกก่อนนะครับผม นี่มี1ตัวตรงนี้นะครับ ถอดบีบ บีบแล้วก็ดึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ มาถอดน็อตกันนะครับ เราก็ใช้ประแจแหวน นะครับประแจแหวนเบอร์8นะครับ ขันไปเลย ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขันเบาๆนะครับ ตัวที่2นะครับ ปึ๊บเข้าแล้วก็หมุนเบาๆนะครับผม แค่นี้ก็ออกแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราถอดน็อตเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้มือเดียวนะ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ถอดมาได้แล้วนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเก่านะครับ ถอดเอา บล็อกหลอดไฟออกด้วยนะครับ เพราะเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งโคมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ ตอนนี้เรา ถอดหลอดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนซีล ใส่ซีลนะครับ จากอันเดิมมาอันใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็นของมือสองนะครับ ที่ซื้อมานะครับ ถอดจากรถนะครับ คู่ละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยวิ่งไปเอามาแถวๆใกล้บ้านนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ถ้า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่หลอด เข้าไปเลยนะครับ ใส่ไปปุ๊บ แล้วเราก็จะบิด ตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้มันลงร่อง ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หลอดต่อไป
ไฟเบรกอ่ะอันนี้ไฟถอย
ไฟถอยนะครับไฟถอยเราเบิกมาใหม่นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลยนะครับ มันก็จะเป็นขาล็อกนะครับเราดึงตัวนี้ออกแล้วเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เบิกศูนย์มา70 บาทนะครับผม นี่ครับแค่ดึงปุ๊บออกปุ๊บ นี่คือตัวเก่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับเป็นขาแบบนี้ปุ๊บ นี่คือได้แล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ตรงล็อกแล้วก็ หมุน ตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ เรียบร้อยครับสายไฟมัน มี3ตัวนะครับซึ่งต่างขนาดอยู่แล้วนะครับซึ่ง เราจะไม่มีทางแบบใส่สลับกันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ไป เดี๋ยวนี้เรา ประกอบกันค่อยใส่ก็ได้พี่ ดึงเข้าไปก่อนก็ได้ครับ ข้างขวาเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ตอนท้ายเดี๋ยวเรามาเทสไฟให้ดูทีเดียวนะครับ เหมือนเดิมครับอีกหนึ่งข้างครับเราก็ ถอดเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่เข้าไปกับโคมใหม่นะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเหลือสายไฟตัวข้างในตัวนี้นะครับมันสั้นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ค่อยมายัดใส่ข้างในนะครับ มีสายหนึ่งนะครับอยู่ข้างบน เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วปุ๊บเข้ารูปแล้วเราก็ ใส่น็อตครับ เหมือนเดิมครับผมนะครับ ไม่ต้องขันแรงมากนะครับตึงมือก็โอเคแล้วนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทสไฟกันดู นี่นะครับ ปึ๊บ นะครับ ขอไฟเบรกก่อนนะครับ นี่ครับไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกมาทั้งสองข้างเลยนะครับ ขอไฟเลี้ยวหน่อยครับซ้ายก่อน โอเคครับเลี้ยวขวาครับผม มาครับขอไฟ ไฟฉุกเฉินครับพี่ โอเคครับมาคู่ครับ เดี๋ยวไฟถอยครับผม โอเคครับ โอเคครับมาครบเลยนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม นะครับขอบคุณพี่เทพนะครับพี่เทพมาช่วยเปลี่ยนไฟนะครับด้วยนะครับทีแรกจะเปลี่ยนเองพอพี่เทพมาก็ช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้นะครับเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ Jazz GE 2008 2009 นะครับ ขอบคุณมากครับ